ครับเดี๋ยวเราตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวอาราธนาธรรมพร้อมๆกันครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กาอัญชลีอันทิวรังอายาจตา สันติตาสัตตาปราชคชาติการ เตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขันติโกเมตวา ลาภียสสี สุขชิศีลวา ปิโยเทวมนุสสานังมนาโปโหติขันติโก ติ ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระราชมงคลรังสี คณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งใน ครั้งนี้ มีดร.สุทนธรรมประเสริฐคุณสุริกัน และญาติสนิทมิตรสหาย ที่ได้มาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ทอดถวายแด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาส ในอาวาสอารามชื่อว่า วัดป่าธรรมรัตน์ เมืองพิทส์เบิร์กรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นวัดในสาขา วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี คณะญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เมืองพิทส์เบิร์ก ได้สร้างถวายเป็นอาจริยบูชา ถวายพระเดชพระคุณหลวงตาของเรา ซึ่งก็ได้มอบหมายให้อาตมาภาพเป็นผู้ติดต่อประสานงานเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างวัดป่าธรรมรัตน์ เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ฉลองครบ 4 ปีเมื่อวันที่ 25 กันยายน ที่ผ่านมา การดำเนินงานของวัดป่าธรรมรัตน์ ภายใต้ การ ให้คำแนะนำ ให้ที่ปรึกษาของพระเดชพระคุณหลวงตานั้น อาตมาก็ได้มอบหมายให้ท่านพระมหาปิยะอุตตมปัญโย เป็นหัวหน้าสงฆ์ ซึ่งโดยตัวบทกฎหมายการจดทะเบียนแล้วอาตมาก็ รับหน้าที่เป็นประธานอำนวยการนำพา ทั้งคณะสงฆ์และญาติโยม ที่นี่ ดำเนินกิจกรรมการสร้างวัดนี้เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจ เป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธ ที่นี่ที่เมืองพิตส์เบิร์กและเมืองใกล้เคียง โดยเฉพาะในรัฐเพนซิลเวเนีย รัฐโอไฮโอ และรัฐใกล้เคียงที่ได้เข้ามาอุปถัมภ์บำรุง วัดป่าธรรมรัตน์ ในช่วงระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี การทอดกฐิน ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญ ในการที่จะได้ อนุเคราะห์พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ให้ได้รับอานิสงส์ ในการอยู่จำพรรษาของพระสงฆ์นั้น ถ้าไม่มี การทอดกฐินก็เรียกว่ามันก็ขาด ธรรมเนียมปฏิบัติ หรือตามพระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อนุญาตไว้ ให้พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา มีสิทธิ์รับผ้ากฐิน และมีอานิสงส์ครอบคลุมไปถึงกลางเดือน 4 ตามที่เราได้ฟังกันมาทุกปีว่าอานิสงส์ของการทอดกฐินนั้น ได้ทั้งผู้รับ ได้ทั้งผู้ถวาย ก็คือผู้รับหมายถึงพระที่รับกฐิน ซึ่งในปีนี้ก็ยังไม่ทราบว่าท่านใดจะเป็นผู้รับ เพราะจะต้องมีการอุปโลกก็เรียกว่าอปโลกนกรรม กรรมที่สงฆ์ยกขึ้น เพื่อ ตกลงกันที่จะมอบที่จะถวายเป็นฉันทามติ ให้กับภิกษุ รูปใดรูปหนึ่ง ผู้ที่มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ และอานิสงส์ของผู้ให้ นั่นก็คือผู้ถวาย ซึ่งก็แน่นอนละอันนี้เป็นทานพิเศษดังที่เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบกันดี จะเห็นว่าการทอดกฐินแต่ละปีนั้นมีอยู่เพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งวัด จำกัดด้วยกาลเวลาก็คือ1เดือนหลังจากพระออกพรรษา ปีนี้การออกพรรษาของพระวันจริงๆตรงกับวันที่27 ตุลา 27 ตุลาคม 15 ค่ำเดือน 11 แล้วก็นับไปอีก 15 ค่ำเดือน 12 วันเพ็ญเดือน 12 นั่นแหละหมดเขตกฐิน เพราะฉะนั้นก็ วัดแต่ละวัดโยมแต่ละท่านที่เป็นเจ้าภาพก็กุลีกุจาขนขวาย เพื่อที่จะให้ทันเวลาในการทอดกฐินภายในระยะเวลา1เดือน พระสงฆ์เองก็ บีซี่ไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา พระที่เป็น เจ้าฟ้าเจ้าคุณ มีพัดยศก็มีหน้าที่ในการไปถวายอดิเรกกฐินพระราชทาน โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ยิ่งหาเจ้าคุณยาก เพราะฉะนั้นก็พระก็จะบีซี่มาก ต้องจองใส่สลากกันไว้ข้ามปีนะโยมไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าเป็นข้อวินัยที่กำหนดกฎเกณฑ์ ในการที่จะต้อง ทำหน้าที่ ของพระสงฆ์ในการที่จะไปร่วม เป็นคณะปุรกะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดป่าธรรมรัตน์ก็เป็นสาขาของวัดไทยดีซี ก็ ต้องมา พระเดชพระคุณหลวงตาก็มีเมตตา เดินทางมา เป็นกำลังใจให้ ทั้งเจ้าภาพผู้ถวาย และพระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาที่นี่ อันนี้อาตมาก็อยากจะกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ หลวงตาเราที่ ก็น่าเห็นใจนะหลาย ญาติโยมหลายท่านก็เป็นห่วง ก็มากระซิบอาตมาทำไมใช้หลวงตามากจังว่างั้น นั่งรถ 4-5 ชั่วโมง ก็คือกราบเรียนท่านนะว่า ก็สุดแท้แต่ว่าท่านจะตัดสินใจ ก็โดยเฉพาะคุณโยมดร.สุทนก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหามาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วัดถนนเวนถนนจอร์เจียมาถนนเลฮิล มาสร้างวัดป่าธรรมรัตน์ก็ตามมาอุปถัมภ์เป็นเจ้าภาพทอดกฐินปีนี้ เพราะนั้นความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันตรงนี้ก็ กระซิบโยมสุทนว่าลองขึ้นไปกราบหลวงตาดูถ้าท่านเมตตามาให้ก็ถือว่าเป็นความเมตตาอย่างสูง แต่ว่าถ้าสุขภาพท่านไม่เอื้ออำนวยก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจ เพราะฉะนั้นหลวงตาเรานี่ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะบางทีท่านก็ใช้ อธิวาสนขันติขันติที่ขึ้นไปกดทับความทุกขเวทนาบางอย่างมากกว่าพวกเราก็แล้วกันนะหลวงตาท่านไม่พูดถามว่าท่านเป็นยังไงหลวงตาสบาย <laughs> ไม่มีอะไรสบายท่านจะตอบเราอย่างนี้นะ แต่ว่าโดยสภาพคือท่านอยู่ในวัยนี้แล้วเราก็ทราบญาติโยมที่อายุน้อยกว่าท่านบางโยมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อาตมาก็คงจะเหมือนกันคงจะไม่เท่าท่านเราก็คงจะไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นการรักษาธาตุขันธ์การดูแลสุขภาพถือว่าของท่านยอดเยี่ยมเราก็ควรจะต้องเอาเป็นตัวอย่าง จิตใจท่านเข้มแข็งมีเมตตาสูงเพราะฉะนั้นก็ นั่งรถมานะกราบเรียนให้ท่านนั่งเครื่องท่านก็ไม่นั่งเพราะว่าท่านบอกขี้เกียจไปรอ จุกจิกจู้จี้เข็นเข้าเข็นออกที่ security นะมันก็น่าเบื่อน่ารำคาญเหมือนกัน สู้นั่งรถไม่ได้ก็นั่งรถมาคุณโยมสมบูรณ์เป็นสารถีที่ถูกใจ คำว่าที่ถูกใจเนี่ยเรียกว่า เหยียบมาตลอด มิดคันเร่งแบบชนิดที่ว่า สบายโยมสมบูรณ์ทำเวลาเขาขับ5 ชั่วโมงโยมสมบูรณ์ขับ3 ชั่วโมงครึ่ง4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะไปวัดป่าสันติธรรมด้วยกันเนี่ยโอ้โห เรียกว่าไม่ต้องพักแล้วก็เหยียบรวดเดียว ถึงแต่เช้ามืดนะถึงนี่ก็เหมือนกันมาถึง 8:45 มาถึงวัดป่าธรรมรัตน์ปกติก็ขับกัน 4-5 ชั่วโมงนึกว่าจะถึงสัก 9:30 10 โมงก็มาทำพิธีปรากฏว่า 8:45 ถึงวัดแล้วเมื่อเช้านี้นะ อันนี้ก็เป็นบุญที่ได้ นำพระเดชพระคุณหลวงตามาเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ญาติโยม ชาวดีซี ก็มากันเยอะนะ ขออนุโมทนาโยมแขกที่เป็น organizer จัดรถบัสให้คณะได้มาจาริกแสวงบุญอันนี้ถือว่าเป็นการมาจาริกแสวงบุญนะ เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันที่เรียกว่ากฐินสามัคคีปีนี้กฐินสามัคคี คุณโยมดร.สุทนบอกว่าก็ ไม่อยากจะให้ใส่ชื่อคนเดียวหรอกกลัวจะเหงาไปคนเดียว <laughs> เอาเพื่อนไปหน่อยก็เลยสามัคคีนะใส่มาในใบฎีกาก็จะเห็นว่าใส่รวมๆไปญาติโยมหลายท่านที่ไม่มีชื่อก็ต้องขออภัยเพราะว่าบางทีท่านเจ้าภาพท่านก็ระบุมาแล้วก็เขียนชื่อมาก็ไปพิมพ์ลงในใบฎีกา ส่วนญาติโยมจากรัฐอื่นๆนะ เดี๋ยวจะว่าโปรแต่ดีซีแล้วโอไฮโอ แถวทางฝั่งคลิฟแลนด์แถวโอไฮโอแถว เฮีย อีรีนะ โยมมาจากอีรีขับรถมาตั้งแต่เช้านะคุณโยมสมชายพร้อมทั้งคณะ มากันทุกปี อันนี้ก็เป็นโยมติดตามอุปถากอุปถัมภ์พระตั้งแต่โน่นแหละวัดป่าสันติธรรมนะ ที่เคยเล่าว่าลูกสาว ไปเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปเห็น วัด ตามไปที่โน่นวัดป่าสันติธรรมแฮมตัน พอลูกสาวไปเห็นพระพุทธรูปที่ลานพุทธนะหลวงพ่อขาวโอ้โหเขาดีใจใหญ่วิ่งเข้าไปกราบบอก This is my real Buddha real Buddha <laughs> เขาดีใจมากเขาไม่เคยเห็นพระ ก็ตั้งแต่นั้นมานะคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมให้ลูกสาวลูกชายได้เข้ามาใกล้ชิดพระพุทธศาสนานี่แหละถึงบอกว่า เราสร้างวัดในต่างประเทศเนี่ยได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์มาก เพราะอะไรเพราะว่าวัดเนี่ย มันเหมือนกับโอเอซิสในทะเลทราย พวกที่เดินทางในทะเลทราย ขี่หลังอูฐไปนั่นน่ะ ถ้าเขาไปเจอโอเอซิสคือแหล่งน้ำ แหล่งอุดมสมบูรณ์อยู่ในกลางทะเลทรายถือว่า ไม่ตายแล้วแล้วก็ดีอกดีใจมากเพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ต่างประเทศ อยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปหรืออยู่ไหนตอนไหนก็ตามนะ ก็จะมีความว้าเหว่ทางด้านจิตใจ มีความต้องการที่อยากจะทำบุญ อยากจะเห็นพระ อยากจะ ได้เข้าศึกษาและปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่า มีความสะดวกสบายพรั่งพร้อมทุกอย่าง ในด้าน เครื่องอำนวยความสะดวกแต่สิ่งที่ว้าเหว่ทางด้านจิตใจคือขาดในเรื่องของการทำบุญ เพราะฉะนั้นการที่มีวัดก็คือเป็นศูนย์รวมใจ เป็นที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญสุนทรทาน ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันตายวันย้ายที่อยู่ ต้องเรียกหาพระ วันเกิดก็ต้องมาฉลองกันที่วัด วันตายก็คือเมื่อมีใครล้มหายตายจากเกิดขึ้น ก็ต้องนิมนต์พระต้องมาหาพระต้องระลึกถึงพระ วันย้ายที่อยู่คือซื้อบ้านใหม่ ก็ต้องหาพระอีกนะต้องเอาพระไปนำเข้าบ้านไปฉลองไปเปิดไปเจิมอันนี้เป็นธรรมเนียมของเรานอกนั้นเปิด business เปิด ธุรกิจก็ต้องนิมนต์พระไปทำพิธีให้ และ ที่มี สิ่งรบกวนจิตใจ มีหลายๆท่านนะนึกถึงพระ บอกว่าอยู่บ้านไม่ค่อยมีความสุข มี เสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก ผีหลอกพูดง่ายๆนอนไม่เป็นสุข จะทำยังไงก็เดือดร้อนพระอีกต้องไปสวดนะภาษาลาวก็เรียกว่าสวดสัมหะ สวดชำระให้ก็คือไล่นะพูดผีปีศาจเมื่ออาทิตย์ก่อนอาตมาก็รับนิมนต์ไปกับอาจารย์ทวีพงศ์ บอกว่าเขามาเขย่าโต๊ะใส่บอกว่าเด็กไปล้างชาม แล้วก็ส่องไฟฉายดูก็ไม่เห็นมีอะไร นั่นแหละเขาก็มานิมนต์พระไปสวด สวดเสร็จแล้วโทรมารายงานบอกว่ามันเงียบไปอาจารย์บอกว่า ก็ยังชั่วนะแต่ถ้าไม่เงียบแล้วยุ่งเลยพระที่ไปสวดให้ไม่ขลัง อันนี้ค่อยยังชั่วหน่อยโทรรายงานว่ามันเงียบไป บางอย่างมันก็นิดกำลังใจโยมกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ไป ทำหน้าที่สวดมนต์สวดพรให้นี่ร้านแขกนี่ก็รับรองว่าโชคดีนะในต่อไปนะ สวดให้เต็มที่เมื่อคืนนี้ก็สวด มาถึงอาตมาลงเครื่องบิน นึกว่าท่านปิยะจะสวดไปเรียบร้อยแล้วบอกว่ารออาจารย์ว่างั้น อาตมาก็ ลงตั้งแต่6 โมงแต่โยม ไปรับอาตมารอข้างล่างโยมอยู่ข้างบนก็เลยไม่เจอกันนั่งรอกันไปครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอกันโทรหากัน รับมาบอกว่ารออาจารย์ยังไม่ได้สวดก็เลยมาสวดให้ฉลองสมโภช องค์กฐินนะเจ้าภาพก็ต้องดีใจเมื่อคืนนี้ฉลองให้สวดเต็มที่นะเพราะว่าไม่ได้มีข้อลิมิตด้วยเวลาก็สวดเต็มที่ก็ถือว่า สวดให้ พูดผีปีศาจเทวดาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางทุกที่อินพรหมยมยักษ์นาคครุฑมนุษย์เทวดาลงมาอนุโมทนากฐินโยมสุทนก็สวดมนต์ให้แล้วเมื่อเช้านี้สวด10 รูปเนี่ยก็เรียกว่า ต้องมีอานิสงส์เพิ่มแน่นอนในการ bless สถานที่ตรงนี้นะก็ พี่น้องชาวอินเดียนะเป็นร้านอาหารซึ่งเขาก็แบ่งให้เช่าคิดราคาไม่แพงก็ได้มาเช่าสถานที่ตรงนี้ ก็ปีนี้อาจจะดูคับแคบไปหน่อยไม่เหมือนกับปีที่แล้วแต่ก็คิดว่าพอเหมาะพอควรแล้วก็อยู่ใกล้วัดมอนโรวิลของเราในการที่จะมาจัดสถานที่แล้วก็มีที่จอดรถ parking lot เต็มที่เพื่อที่จะรองรับญาติโยม ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกส่วน ที่ได้มาร่วมกันถวาย กฐินสามัคคีในการที่จะ ให้กิจการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นไปด้วยดี ก็ขอรายงานให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า ใน 4 ปีที่ผ่านมานี้วัดป่าธรรมรัตน์ ได้รับการอุปถัมภ์บำรุง และมีสถานที่เพิ่ม ก็ดังที่ทางพิธีกรได้รายงานไปแล้ว แล้วก็เจ้าหน้าที่ ที่ขึ้นมาอ่านรายงานทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนั้นให้ทราบ ว่าเราได้ซื้อที่เพิ่ม หลังจากที่ย้ายออกจากบ้านของคุณโยม อุไรโยมสฤษดิ์ตาสิทธิ์นะซึ่งอยู่ที่นั่น2 ปี แล้วก็คุณโยม กิติมาได้ถวายบ้านหนึ่งหลังพร้อมด้วยที่เอเคอร์ครึ่ง เป็น เสนาสนะสงฆ์ให้พระได้จำพรรษา แล้วก็ การทอดกฐินในปีที่2และปีที่3ซึ่งปีที่แล้วนี้ คุณโยมเอกจากร้านโตโน่ก็ได้รวบรวมญาติธรรม ก็ได้เงินก้อนมาพอสมควรก็เลยได้ เขาประกาศขายที่ตรงที่ใกล้ๆกันไม่ติดกันหรอกก็เหลือบ้านอยู่หลังหนึ่งกั้นกลางนะอยู่คนละฝั่งแต่ว่าตอนนี้บนเกาะนั้นนะเป็นผืนเดียวกันถ้า บ้านตรงกลางเขาอนุญาตขายให้เรานะ ก็เลยซื้อไว้บ้านสองหลังนั้นประมาณ 170,000 เหรียญ ก็เรียกว่าตอนนี้วัดป่าธรรมรัตน์ก็มีบ้าน3หลังนะ แล้วก็ให้ฝรั่งเขาเช่าอยู่หลังหนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยค่าน้ำค่าไฟค่า maintenance ส่วนอีกหลังหนึ่งก็ยังว่างๆอยู่ ญาติโยมท่านใดจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมมา ใช้สถานที่ก็เป็นที่รองรับของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ส่วนพระสงฆ์ก็อยู่จำพรรษาอยู่ที่บ้านหลังเดิมที่คุณโยมกิติมาได้ถวายก็ ทำให้การปฏิบัติศาสนกิจเป็นไป ด้วยดีสะดวก แล้วก็ <coughs> ได้ทำทางขึ้นข้างหลังเพราะปกติแล้วที่จอดรถจะจอดได้แค่ประมาณ 2-3 คัน 2 คันแหละเต็มที่อยู่ด้านหน้า ทีนี้ก็ได้ทำทางขึ้นไถ ทะลุขึ้นด้านหลังก็สามารถที่จะจอดรถด้านหลังได้ เพราะฉะนั้นจตุปัจจัยที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทอดกฐินในปีที่2และปีที่3ปีที่แล้วนี้ ได้ถาวรวัตถุได้สร้างถาวรวัตถุไว้ในทางพุทธศาสนานั่นก็คือได้ซื้อบ้านพร้อมที่ดินสองหลังนั้นก็ประมาณ เกือบเอเคอร์กว่าๆนะ ส่วนบ้านตรงกลาง ก็ได้ข่าวว่า ภรรยาเขาเพิ่งเสียเมื่อเดือนพฤษภาคม เขาก็เคยปรารภกับท่านพระมหาสายันท่านมหาปิยะ ว่าต่อไปเขาก็คงลำบากที่จะอยู่ที่นี่อาจจะต้องย้ายออกไปนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเขาประกาศขายบ้านหลังนั้นก็คงจะเป็นสมบัติของวัดในอนาคต อันใกล้นะเพราะฉะนั้นก็บอกข่าวบอกบุญญาติโยมไว้ เพื่อเราจะได้ฝังทรัพย์ของเราไว้ในทางพระพุทธศาสนาอันมั่นคง เพราะถ้าจะพูดไปแล้วสถานที่วัดป่าธรรมรัตน์ปัจจุบันนี้ถนนมอโรวิลเนี่ย จะเป็นที่เหมือนกับเกาะ ไม่มี เพื่อนบ้านรบกวนถ้าบ้านหลังนี้ถ้าเขาประกาศขายให้เรา ก็จะได้เนื้อที่ประมาณ5 เอเคอร์ แล้วก็จะสร้างถาวรวัตถุจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมจะสร้างโบสถ์สร้างอะไรในอนาคตก็สามารถทำได้ เพราะอีกด้านหนึ่งเป็น commercial zone ตอนนี้ก็เป็น Goodwill เป็น commercial zone อีกด้านหนึ่งก็เป็นไปรษณีย์ อีกด้านหลังก็เป็น เหมือนออฟฟิศเก่าเหมือนโรงงานเขาก็จะขายเหมือนกันแต่ราคาหลายล้านตรงนั้นเราไม่กล้าแตะเอาเป็นว่าไอ้ที่ตรงเกาะกลางที่มีบ้านอยู่4หลังถ้ารวมกับหลังที่เขายังไม่ขายนะอันนี้ก็ เล่าสู่กันฟังว่าในอนาคตเราก็มี สถานที่ถ้าพร้อมเพรียงกับการ ที่จะประกาศเผยแผ่พุทธศาสนาสร้างถาวรวัตถุให้มั่นคงแล้ว เราก็จะได้ทำงานทำหน้าที่ไปเหมือนกับวัดไทยดีซีปัจจุบันนี้แหละนะตอนนั้นเราก็ถือว่า สถานที่ใหญ่แล้ว ไม่อยากจะหาสถานที่อื่นตรงนั้นที่เหมาะสมแล้วแต่เอาไปเอามาตอนนี้ก็ขยายไม่ได้ ขยับไม่ได้นะเพราะว่า ชุมชนใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นคนมาใช้เยอะขึ้น ก็มีอย่างเดียวสร้างต่อขึ้นข้างบน ขยายข้างไม่ได้เพราะว่ามันมีข้อจำกัด มีการขุดลงข้างล่างกับต่อขึ้นข้างบนเท่านั้นแต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ก็เจเนเรชันต่อไปนั่นแหละนะอันนี้เราก็ก้าวมา40 ปีแล้ววัดไทยดีซีเราก็มีถาวรวัตถุมีโบสถ์มีกุฏิสงฆ์เป็นที่ประจักษ์อย่างทุกวันนี้ก็เพียงพอต่อการทำงานเพียงพอต่อพระสงฆ์จำพรรษาเพียงพอต่องานเผยแผ่ด้านศิลปะวัฒนธรรมครบทุกด้านวัดไทยดีซีถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมใจที่มีพระเดชพระคุณหลวงตาเป็นผู้นำเป็นเสาหลักอยู่ตรงนั้นส่วนวัดป่าธรรมรัตน์วัดป่า พิตส์เบิร์กของเรานี้ก็เป็นก้าว ที่2ที่3ที่วัดป่า สันติธรรมเวอร์จิเนียอันนั้นก็ก้าวไปด้วยความมั่นคงเรื่อยๆแล้วส่วนวัดป่าธรรมรัตน์เราก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยคนละมากๆก็มีหรือว่า กฐินปีหน้าหรือกฐินปีต่อไปก็ยังไม่มีเจ้าภาพก็แจ้งความจำนงได้นะเพื่อที่เราจะได้รวบรวมเป็นจตุปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนในการ สร้าง วัดให้สมบูรณ์แบบเป็นจุดสวมรวมใจของชุมชนชาวไทยสืบต่อไปเพราะฉะนั้น ในการมาทอดกฐินในวันนี้ อาตมาภาพในนามของ คณะสงฆ์ในนามของประธานอำนวยการวัดป่าธรรมรัตน์ทำงานสนองพระเดชพระคุณหลวงตาและคณะสงฆ์ ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะปฏิกระน้ำใจญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธคุณพระสงฆ์คุณงามความดีที่พระเดชพระคุณหลวงตาบำเพ็ญแล้ว จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้ท่านทั้งหลายท่านผู้ใดมีทุกข์จงสิ้นทุกข์ท่านผู้ใดมีโศกจงสางโศกท่านผู้ใดมีโรคโรคจงหายท่านผู้ใดมีภัยจงปลอดภัยแล้วบรรลุถึงความสุขเกษมสำราญในบวรพุทธศาสนาเป็นกำลังสำคัญของชาติศาสนาสืบต่อไป นานเท่านานเทิน
ท่านพระครูสิริอรรถวิเทศก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา พร้อมทั้งเล่าความเป็นมาและความคืบหน้าเจริญก้าวหน้าของวัดป่าธรรมรัตน์ เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธาท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานทอดกฐินวันนี้ต่อไปขอเรียนเชิญ พี่ไว คณสิทธิ์และเพื่อนๆได้เข้าถวาย จตุปัจจัยกับเครื่องไทยธรรมขอเรียนเชิญครับ